สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกเว้ย จะแม่นดีคัก เออ จะแม่นดีคัก อีสำลี จะแม่นมึงดีคัก แหม ถ้าเพื่อนยืมเงินเนี่ยนะ เพื่อนมันก็มีหลายประเภท เพื่อนกิน เพื่อนเที่ยว เพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุข เวลาเราว่าอะไรให้เพื่อนเนี่ย ก็ได้ ถ้าเพื่อนแบบเนี้ย ป๊าด สำลีเอ้ย มึงกะหันหลังแนมเบิ่งกะงอนเจ้าของแน่ เป็นหยังวะติ ขนาดมันดีกับมึงขนาดนั้น มึงบอกว่าเวลาเพื่อนเนี่ยจะยืมเงินไปใช้หนี้กองทุนนะ เพราะว่าหนี้กองทุนมันจะมีปีละครั้งเขาจะเก็บนะ กองทุนก็ไอ้ร้านที่ 1 ร้านที่ 2 ร้านที่ 3 เขาก็สิเก็บไป แล้วก็จ่ายต้น มีต้นมีดอก สมมติว่าร้อยละ 6 ร้อยละ 3 แล้วแต่ละ แล้วแต่ไอ้มันจะมาร้านไหนร้านไหนนะ มาให้กู้อ่ะ เขาจะมายืมต้น ไม่มีต้นหรอก ช่วงนี้บางคนก็มีต้น บางคนก็ไม่มีต้น มีแค่ดอก กูจำได้นะ เพื่อนมึงมายืมต้นน่ะ มันถึงวันจะส่งแล้วกรรมการเขานับแล้ว มึงไม่ให้ยืม มึงไม่ให้ยืมเลย หมื่น 20,000 น่ะ มึงไม่ให้ยืม ตอนตกลงกันไว้ว่า เออ ถ้าถึงเวลาส่งแล้วมายืม มึงก็พูดซะดิบดี พอเวลาถึงจวนเวลาแล้ว จวนตัวแล้ว มึงก็ไม่ให้มันยืม เนี่ยเหรอ โอ้ย แล้วเอามาพูดซะดิบดีแบบ เออ เพื่อนมายืมต้นแล้วก็มาเอาที่ฉัน มาเอาที่เราเนี่ยไปจ่าย แล้วเพื่อนก็หาดอกมันเอาเอง อีสัตว์ แหม พูดซะดิบดี พูดซะตัวเองดูดี แต่ก่อนเกิดเรื่องเนี่ย ยืมกัน ฉันยืมเขา เขายืมฉัน อีสัตว์ มีแต่มึงอะไปยืมเขา มึงไปยืมมัน เขาก็ไปกู้ ธ.ก.ส. มาให้มึง อีสัตว์ เท่าไหร่ ถ้าลูกมึงไม่ตาย มึงไม่มีปัญญาคืนเขาเหมือนกันหรอก จริงไหม อย่าสร้างภาพ ถ้าลูกมึงไม่ตาย มึงก็ไม่มีปัญญาคืนมัน พอลูกมึงตาย มึงมีเงิน มึงมีเงิน FC ให้ เออ นู่นนี่นะ มึงยังไม่ได้ขายผ้าด้วยซ้ำ เขาให้เงิน เขามาผูกแขน เขาโอนอ่ะ เขาให้มึงช่วยมึงอ่ะ มึงก็เอาไปจ่ายมัน จริงไหม มึงยังไม่ได้ขายผ้าด้วยซ้ำ แต่ก่อนนะมึงยืมมัน พอมันมายืมคืนบ้างเฮ้ยไอ้นี่มันไม่มีปัญญาใช้นะบอกทุกคนไว้เลย บอกทุกคนไว้เลย ถ้าไอ้เพื่อนเนี่ยมายืมเงินนะอย่าไปให้มันนะอย่าไปให้มันนะมันไม่มีปัญญาใช้ มันยืมมึงกี่เดือนอะกี่ปี มึงยืมมันกี่ปีแล้วมันยืมมึงกี่ปีถึงขั้นยึด โอ้ยมึงไม่มีปัญญาใช้กูหรอกเอาที่มาจ่ายนี่ไอ้นี่กูเลย จริงไหมตับเป็ด มึงเป็นคนแบบนี้ไง แล้วมึงบอกว่าอีเพื่อนอีผู้หญิง เพื่อนอีผู้หญิงมึงบอกว่าโอ้ยตอนอยากจะได้เงินเนี่ยเพื่อนจ๊ะเพื่อนจ๋า อยากจะยืมเงินมึงนะเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋า มึงก็เหมือนกันอีสัตว์ มึงก็เหมือนกันเวลาอยากจะใช้มันมึงก็เพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าเหมือนกัน เออ ไปเพื่อนอีเพื่อนอีเพื่อนไปแจกซองน้ำกูนะอีเพื่อน กูอยากอายคน อีเพื่อนกับผ้าไปอีเพื่อนกับผ้าไปแจกซอง บ้านกกตูมเนี่ย อีเพื่อนก็พาไปแจกซองสิคะ เออทุกคนถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไง ตาเป็ดอีสำลีมึงไม่รู้เลยเหรอ เขาก็อาศัยอยากจะหยิบยืมจากมึงมึงก็อาศัยให้เขาหานู่นหานี่ช่วยไปแจกซองช่วยกันน่ะเออ ยืมก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่คืน จริงไหม อย่าสร้างภาพให้ตัวเองดูดี พูดซะแบบโอ้โหคนอื่นนี่ดูแย่ไปหมดมาอาศัยอยากได้แค่เงินจากมึง มึงก็อาศัยเขาเหมือนกันมึงก็คิดด้วยสิ จริงไหม แต่ก่อนมึงก็ไปหามันเที่ยว ไล่เที่ยวคืออยากให้มันไปเป็นไอ้ พูด ไอ้เขาเรียกว่าเป็นพยานพูดให้การเป็นประโยชน์กับมึง แหม เอ้ยพูดซะดูดีแบบเขาต้องเป็นพยานอยู่แล้วไม่เกี่ยวกับบ้านผู้สูญเสีย แต่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันก็พูดให้การเป็นประโยชน์กับฝั่งไหนก็ได้ใช่ไหม เห็นไหมทำไมมึงต้องอดทนล่ะทำไมมึงต้องอดทนจน ขึ้นศาลเสร็จตัดสินเสร็จทำไมมึงต้องอดทนทำไมมึงเพิ่งมาปี๊ด ทิ้งเพื่อนตอนนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะถุงยางอนามัยอีสัตว์ มันใช้เสร็จแล้วมันจะรอให้มึงไปตรวจสอบหรือไงมันถึงไม่ทิ้ง แหม เล่าซะแบบโอ้โหมันเนี่ยไม่มีความรับผิด ใช้แล้วต้องเก็บไว้ให้มึงดู ไอ้ผัวมึงน่ะ มึงบอกว่าโอ้มันเอาผู้หญิงมานอนบ้านสวน เนี่ยไงถุงยางยังมีอยู่ยังเห็นอยู่เนี่ยมันฉีกรอยฉีกใช้แล้ว อีสัตว์ กูจะบอกให้ ถ้ามันเอาแอบมาจริงอ่ะ มันใช้แล้วมันก็ทิ้งมันไม่รอมันต้องรอให้มึงมาถ่ายรูปก่อนเหรอวะ จริงไหมมันต้องรอให้มึงมาถ่ายรูปเอ้ยเนี่ย เก็บไว้ให้มันมาถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวมันจะไม่รู้ว่ากูเอาผู้หญิงมานอนที่บ้านสวน แบบนี้เหรอ แล้วอีกอย่างหนึ่งมึงบอกว่าโอ้โห มึงเนี่ยเป็น แม่ทุกคนเนี่ยก็อยากให้ลูกได้ดีทั้งนั้นอีสัตว์อีสารเลว แล้วแม่มึงล่ะแม่มึงผิดอะไรแม่มึงก็อยากให้มึงได้ดีไง แม้อยากให้ลูกไม่อยากให้เขานินทาไปในทางที่เสียหาย แม่ไปทำนาที่นู่น ยโสธร ลูกเป็นไง ลูกอยู่บ้านเรียนหนังสือ โอ้โหชาวบ้านเขาพอแม่กลับมาไปวันสองวันแม่มา เนี่ย แม่กลับมาจากทำนาเนี่ย ชาวบ้านเขา ซุบซิบซุบซิบนินทากันเนี่ยโอ้โห ลูกสาวเจ้าน่ะไม่อยู่แม่ไม่อยู่บ้านเนี่ย ห่มผ้าผืนเดียวกันกับผู้ชายนั่งหน้าบ้านแถวหมู่บ้านเนี่ยเขาไม่เอาเป็นเมียหรอก มึงน่ะ เขารู้กันหมดไงเขาเห็นน่ะ จริงไหม แหมไม่ใช่ว่า รักชอบคนนี้แล้วเขาไม่กินไม่ดื่มไม่เที่ยวแล้วเนี่ยแม่ชอบไม่ใช่ อีสัตว์แม้แต่แม่ของผู้ชาย ผู้บ่าวมึงน่ะผู้บ่าวมึงน่ะนะเขาบอกเอามึงเขาไม่เอา ขนาดบ้านเขาไม่ได้มีนะบ้านเขาไม่ร่ำรวยเลยบ้านผู้ชายคนนั้นน่ะ เพื่อนช่างนี่ญาติช่าง ผู้ชายคนนั้นน่ะญาติของช่าง จริงไหม เขายังไม่เอามึงเลยอีสัตว์ เพราะมึงมันง่ายไง ไม่เชื่อฟังพ่อแม่อยากให้ได้ดีทุกคนนั่นแหละ บ้านเขาอ่ะบ้านหลังเล็กๆบ้านเอียงด้วยซ้ำ ที่รับรู้มาน่ะ นอนข้างนึงเนี่ยมันจะไหลมากองกันเลย บ้านที่ผู้ชายมึง เที่ยว ห่มผ้าด้วยกันน่ะ ชาวบ้านเขารู้ เขาเห็นน่ะไม่ใช่ว่าอู้ซุบซิบเขาเห็น มันประเจิดประเจ้อเกินไปไง แม่ พูดซะแบบโอ้โหแม่เนี่ยเป็นสารเลวแม่โคตรชั่วแม่สารเลว แม่พ่อรักมึงไม่ใช่เหรอ ไม่อยากให้มึงเนี่ยเสียคนไม่อยากให้มึงเนี่ย ไว้หน้าพ่อหน้าแม่บ้างมึงจะทำอะไรอ่ะ เหมือนมึงอ่ะมึงก็ เที่ยวตามเที่ยว ลูกมึงอยู่นี่ ไปตามกี่ครั้งแล้วล่ะลูกมึงอ่ะ ฮะหนีเรียนน่ะไม่ได้ห้าม พ่อแม่ไม่ได้ห้ามครูก็ไม่ได้ห้ามถ้าจะคบกันแต่ว่าให้อยู่ในระบบระเบียบ คบกันก็ได้ ไม่ได้ห้ามโอ้โหอายุ17 18ต้องอย่าเพิ่งมีแฟนนะลูกไม่ใช่ มันต้องอยู่ในกรอบขอบเขต จริงไหม ถ้ารักชอบพอก็ไปโรงเรียนธรรมดาปกติ อันนี้ทำไมต้องโดดเรียนด้วยอ่ะ ต้องให้มึงไปตามแล้วมึงจะไปตามหาเหี้ยอะไรถ้ามึงบอกว่ามันดี ถ้ามึงบอกว่ามึงทำถูกแล้วทำถูกต้องเลยโอ้โหลูกเนี่ยดีแล้วมึงไปตามเสือกไปตามทำไมอ่ะ ก็เหมือนกันที่มึงบอกว่าที่มึงให้แม่นอกไส้มึงออกไปด่ายายด่าแม่ตัวเองว่าโอ้โหแม่ยอด แย่แม่สารเลวแม่ชั่วแม่นู่นนี่เนี่ย ไม่ใช่ว่ารักษาหน้าให้มึงเหรอ มึงกี่ครั้งกี่คนแล้วล่ะ อันเนี้ยของลูกมึงน่ะแม่ผู้ชายเขาก็เห็นด้วย เข้าตามตอกออกตามประตู อยู่ในระบบระเบียบขนาดนั้นขนาดอยู่ในระบบระเบียบยังโดดเรียนเลย แล้วมึงเสือกไปตามทำไม แม่ อีกอย่างหนึ่งนะ มึงก็อยู่ในวัยเรียนมึงก็อยู่ในวัยเรียนมึงวิ่งตามกี่คนแล้วอ่ะ มึงบอกว่าแม่เนี่ยไม่จริงใจกับมึง แม่ชั่วแม่สารเลวอย่างที่แม่นอกไส้มึงว่าแม่ยอดแย่แม่โอ้โหนินทาลูก มึงไม่พูดเหรอวะ พูดออกไลฟ์ด้วยนะของมึงอ่ะ มึงตอบว่าลูกมึงก็ในไลฟ์สดนะ จริงไหม โถเอ้ย กี่ครั้งกี่ครั้งกี่คนล่ะ ผู้ชายเขาไม่เอาญาติเขาไม่เอาขนาด เขาไม่มีจะกินกว่ามึงอ่ะ พ่อแม่เนี่ยส่งมึงร่ำเรียน อันไหนดีพ่อแม่ไม่ได้ขายผ้ามีเงินโอ้โหมีเงินเข้าเหมือนมึงนะตอนนี้มึงบอกว่ามึงเป็น สองแม่ลูกแม่เลี้ยงเดี่ยวอีสัตว์ แต่ก่อนนะ แม่ไปไหนเก็บหอยเก็บผักไปขายที่ไหนตลาดเต่างอย กำละ5 บาท10 บาท นั่งมอเตอร์ไซค์ไป เพื่ออะไรเพื่อที่จะซื้อเสื้อซื้อกระโปรงซื้อรองเท้า ให้มึงไปโรงเรียนมีหน้าที่การงานที่ดีทำเรียนให้สูง อ่านออกเขียนได้มีอนาคตที่ดี ไม่ใช่เหรอนี่คือแม่ที่ดีไม่ใช่เหรอ แล้วมึงบอกว่าแม่ไม่จริงใจแม่สารเลวแม่ชั่ว ลูกอย่างมึงน่ะ ไม่สมควรเกิดด้วยซ้ำ นรกส่งมาเกิดมึงอะ และพอมาถึงตัวเองโอ้โห แม่ทุกคน ก็อยากให้ลูกได้ดี ก็ใช่ เพราะผัวมึงอะติดคุกมา2 ครั้งแม่ก็ไม่อยากให้เอาสิ มึงก็บอกว่าโอ๊ยแม่นี่ชั่วสารเลวไม่รู้ ไม่จริงใจกับมึงอะ จริงไหม มึงบอกว่าพ่อแม่ไม่จริงใจกับมึงไม่มีใครจริงใจกับมึงอ้าว แสดงว่าสิ่งเหล่านั้นคือมึงไม่ได้เคยจริงใจกับลูกมึงเหรอพ่อแม่ก็ทำเหมือนกัน แม่ก็อยากให้มึงได้ดีมึงก็อยากให้ลูกมึงได้ดีไง จริงไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งนะถ้าจะสร้างภาพหลอกเด็กอะ สร้างให้มันเนียนกว่านี้หน่อย โอ้โหเนี่ยมันถุงยางอนามัยเนี่ยมันใช้แล้วนะเนี่ยอันนี้มันใช้แล้วอีสัตว์มันจะเก็บไว้ให้มึงถ่ายรูปเหรอถ้ามันใช้จริงอยู่ที่บ้านมันน่ะ ต้องรอให้มึงไปถ่ายรูปเห็นก่อนเหรอ แม่ พูดยังกะการ์ตูนเอาไว้หลอกเด็ก แล้วอีกอย่างหนึ่งมึงถ่ายรูปอะไรเอกสารแจ้งความไป ส่งให้คนนู้นคนนี้เล่น ให้เขามาด่ากูเนี่ยนะ เขามึงไม่ดูเหรอว่า ใบลงบันทึกประจำวันน่ะ ให้กูเอาดินออกจากกำแพงแล้วให้มึงตัดชายคาบ้านน่ะ แหมมึงเสือกไม่รู้มึงเสือกลืม กูเอาออกแล้วแต่มึงยังไม่ตัดชายคามึงเสือกอยากจะโพสต์ประจานกู แหม เป็นไงล่ะถึง2 ปีหรือยังถึง30 วันหรือยัง กูนึกว่ายังไม่ถึง30 วันมึงเสือกเพราะว่าเกือบจะ2 ปีแล้วอีสัตว์ ไม่ดูตัวเองเนี่ยแหละ อายไหม รู้สึกอายไหมที่ไปตัดชายคาบ้าน จนจะ2 ปีแล้วเพิ่งตัดอ่ะอายไหมรู้สึกอายใน มึงมีจิตใต้สำนึกไหม ของคำว่าอายอ่ะ มึงอยากจะว่าให้แต่กูมึงไม่ดูตัวมึงเอง